เคยเจอปัญหา CPU run 100%กันไหมครับ Hakugetsu Yuu นะครับวีแพนด้าแดงจะ IGNITE หลาย ๆ ครั้งที่เราเล่นเกมนะครับผมหรือว่าทำงาน เราพบว่าคอมของเราดันกระตุกนะครับ แล้วพอเปิด Task Manager เช็คเนี่ย ก็พบว่า CPU run 100%ด้วย ปัญหานี้เกิดจากที่คอมพิวเตอร์ของเรานะมีทรัพยากรให้แต่ละโปรแกรมทำงานไม่เพียงพอนะครับจนบางทีก็นำไปสู่อาการจอฟ้าได้นะ วันนี้ผมจะมาเสนอวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นให้ทุกคนนะครับ วิธีที่ 1 ปิดโปรแกรมที่ไม่ได้ใช้งาน เราสามารถตรวจสอบโปรแกรมที่ไม่จำเป็นต่อการใช้งานของเราในขณะนั้นได้นะครับ โดยเจ้า Task Manager เนี่ยสามารถเปิดเข้าไปโดยการกดคลิกขวาที่ Task Bar ข้างล่างของหน้าจอของเรานะครับ หรือว่ากดที่ Control Alternate Delete พร้อมกันนะ แล้วก็ไปที่แท็บ CPU จากนั้นก็ทำการคลิกขวานะครับ เพื่อกด End Task ได้เลยนะ 2. แก้ไขการรันโปรแกรมในตอนที่เปิดเครื่องนะครับ บางคนอาจจะประสบปัญหาเปิดเครื่องมาปุ๊บก็รัน 100%ปั๊บเลย เราสามารถแก้ได้ที่ Task Manager เช่นกันนะครับผม เราเปิด Task Manager ขึ้นมาอีกครั้งนะครับ ไปที่แท็บ Start เลือกปิดโปรแกรมที่เราไม่ได้ใช้งานบ่อยๆนะครับ โดยคลิกขวาที่โปรแกรมนั้นๆ แล้วก็กด Disable ได้เลยถ้าอยากรู้ว่าโปรแกรมที่เราต้องการจะปิดนั้นนะกินทรัพยากรเครื่องไปมากน้อยแค่ไหนนะ คลิกไปที่ Startup Impact นะครับผมเพื่อตรวจสอบได้เลยนะ หลังจากนั้นอย่าลืม Restart ด้วยนะ 3 นะครับ คือ Service บางครั้งนะตัวกินทรัพยากรเครื่องเราอ่ะอาจจะเป็นเจ้าตัว Service หลังบ้านก็ได้นะ โดยทำการค้นหานะครับจากคอมพิวเตอร์ของเราพิมพ์คำว่า Service ลงไปในช่องค้นหานะครับ ผมแนะนำว่าปิดได้แค่ 2 ตัวเท่านั้นนะ เพราะว่าตัวอื่นๆนั้นอาจจะไม่ safe ตัวที่แนะนำก็คือ Windows Search นะครับผม แล้วก็ Windows Update นะ ข้อควรระวังถ้าปิดไปแล้วนะ ระบบมันจะไม่แจ้งเตือนนะว่ามีอัปเดต Windows หรือว่ามี driver ใหม่นะครับผม หากต้องการอัปเดตให้เปิดมันขึ้นมาก่อนทุกครั้งนะ 4 นะครับ ไวรัสหรือว่า malware malware เองก็มีส่วนทำให้คอมพิวเตอร์เราช้าได้เหมือนกันนะ ซึ่งผมขอแนะนำโปรแกรมที่ชื่อว่า Malwarebytes นะครับผมทำการดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อย จากนั้นก็เปิดมันขึ้นมานะ แล้วก็กดสแกน รอจนกว่าสแกนจะสำเร็จ จากนั้นก็รีสตาร์ทคอมพิวเตอร์ครับ 5 ครับผม ความร้อนสะสมในเครื่อง การที่มีฝุ่นละอองหรือว่าอะไรสักอย่างไปอุดตันในท่อระบายความร้อนหรือว่าช่วงพัดลมนะครับผมทำให้เกิดอาการคอมร้อนขึ้นมา แล้วก็ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะ ฉะนั้นอย่าลืมนะครับเป่าฝุ่นทุกครั้งทำความสะอาดซะหน่อยนะหาก 5 วิธีนะครับผมไม่ได้ผลนะ ผมแนะนำอีกวิธีหนึ่งแล้วกัน ก็คือการ Reset Windows นะครับผม แต่ต้องไม่ลืมทำการย้ายข้อมูลที่สำคัญออกก่อนนะ โดยการ Reset Windows นะครับสามารถทำได้โดยการไปที่ Setting นะครับ System Recovery จากนั้นคลิก Reset PC ได้เลย หวังว่า 6 วิธีนี้นะจะมีประโยชน์กับทุกคนนะ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ ใครที่ต้องการพูดคุยอะไรสามารถพิมพ์ได้ในคอมเมนต์นะ ถ้าเสียงตอบรับดีอาจจะมีการทำปัญหาอื่นๆมาด้วยนะครับผมงั้นก็ขอฝากด้วยนะ บาย